านติดหนึ่งในห้าของประเทศเลยนะวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณแอนภัทรวดีภัทรวดีวัฒนกุลสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ทำไมสวยขนาดนี้
ะสวัสดีค่ะ
ะ
ไม่ใช่เธอเขาจ้ะ
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยโอ้เอออ่ะเขาบอกว่านี่คือสวยเป็นนางแบบเป็นดาราเลยไปก่อนเป็นดารามาก่อนไหมก่อนจะเป็นค่ายเพลง
<laughs> ค่ะ ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
พระเจ้านี่หน้าเล็กเป็นต้อมรัชนิกรเชียว
เธอใช่หน้าเหมือนหน้าเหมือนคุณต้อมมากเออ
เออ นะสวยมากเลย
มีแต่คนทัก
เออ
เนาะ
ค่ะ
แต่สวยจริงสวยจริงอ่ะ
อืมขอบคุณ
ตัว
พี่แอน
ค่
เล็ก
เขาบอกว่าที่มาที่ไปในเรื่องของการเป็นเจ้าของค่ายเพลงยังไงเนี่ยเล่าเซ
ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆปลูกปั้นมาตั้งแต่สิบ
อ่า
ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ายเพลงของเราเนี่ยมีมา สิบ ปีแล้วค่ะ
อืม
ค่อยๆปั้นทีละคนทีละคนตั้งแต่ดาราธัญพรนะคะแล้วก็เอกพลมนตการ
อือหือ
ในฝั่งภาคอีสานเนี่ยจะรู้จักกันดีเลยค่ะ
อืม
ค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยกันมาจนกระทั่งมีวันนี้ละค่ะ
โอ้โห
อ่
ค่ะ
เรียกว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบ
า
ค่ะ
ว่าโด่งดังภาคอีสานด้วยแล้ว
ไม่มีใครไม่
อืม
บอกเป็นคน
รู้จัก
ไม่มีใครไม่รู้จักแล้วก็จะเรียกอะไรเขา collab กับพวกแบบดังๆภาคอีสานจะบอกภาค
ใช่
อ่า
อีสานทำเป็นเล่นไปวันนั้นกดดูไอไอฝั่งคนกรุงเทพไม่ค่อยรู้จักแต่พอกดไปอีสานขึ้นดูนี่สิบล้านวิวร้อยล้านวิวนะ
ถูก
ใช่
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วเพราะอะไรมันมันเป็นเพราะเพราะโซนเหรอหรือว่าไง
เป็นโซนอีสานคือภาคอีสานเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาคที่ชอบสนุก
โซนอีสาน อ่าโจ๊ะโจ๊ะ
ชอบสนุกชอบเล่นละเล่นชอบโจ๊ะโจ๊ะอะไรประมาณนี้เพลงสองแง่สองงามนี่จะแบบไปดีมากเลยใช่
อ่า ดังมากอ่า
เออ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันจะเป็นหมายถึงว่ามันจะมันจะไม่เข้ามากรุงเทพเหรอมันจะเป็นเฉพาะกลุ่มเหรอ
กรุงเทพกรุงเทพก็มีค่ะ
ก็
ก็ในส่วนแรงงานภาคอีสานนะคะที่เขาจะมาอยู่ในกรุงเทพเราเยอะเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็จะมีบ้างช่วงเทศกาลเนี่ยจะได้ยินเพลงเราเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็วงหมอลำ
อ่า วงหมอลำ
ก็จะมีการขอลิขสิทธิ์เอาไปเล่นเยอะมาก
ก็แปลว่างานโชว์ตลอดทั้งปีเลยเกินปีด้วยบางที
ทั้งปี ใช่ค่ะ จองกันข้ามปีเหมือนกันค่ะข้ามปี
ข้ามปีกัน เนี่ยค่ายของเราเนี่ยมีอะไร support ให้กับศิลปินที่เข้ามาอยู่บ้าง
มีทั้งรถตู้
อ่า
แล้วก็
อ่า
ที่อยู่อาศัยที่พักเนี่ยค่ะ แล้วก็ในบริษัทค่ายเพลงเราเนี่ยก็จะมีตึกนะคะสองชั้นสี่เอ่อขอโทษค่ะสี่ชั้นสองคูหาค่ะ
ค่ะ
จะมีทั้งห้องซ้อมเต้น ห้องอัดห้องประชุม มีทุกอย่างให้ครบครันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพลงไหน
อือหือ
ที่เป็นเพลงที่เฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปอัดที่อื่น อย่างเช่นบางเพลงอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้พี่บ๊อบบี้สามบาทห้าสิบ
อืม อ่า
มาอัดให้
อ่าสาม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีวงแฮนนาวเนี่ยค่ะ
ห้าสิบอ่า
มาเซ็นสัญญาอยู่กับเราหนึ่งปีอ่าเราก็ทำเพลงอ่าโอนต้นให้
เออ
แล้วก็เพลงแม่พันธุ์
อ๋อ
อันนี้ก็ใช้งบประมาณเยอะเพลงนี้ก็ลงทุนไป สามสี่แสนเหมือนกัน
สามแสนเนอะในการทำเนาะเพราะฉะนั้นก็บอกเลยว่าแต่ละคนที่แหล่งที่มาแล้วเรามีเกณฑ์คัดเลือกในเรื่องของการคัดศิลปินเข้ายังไงล่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีทุกคนโอ้โหรับบทไม่ไหวมั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะใช่ค่ะก็เอ่อเริ่มตอนแรกเลยเนี่ย
อ่ายังไงคะ
การคัดเนี่ยจะยังไม่ได้เป็นทางการมากนะนะคะ ก็คือแต่ละภาคเนี่ยค่ะก็จะฝากฝังกันมาอย่างเช่นน้องมาจากวงหมอลำนี้วงหมอลำนี้
อ่า
อ่า
ค่ะแอนก็จะคัดจากด้วยยอดคน follow ด้วยแล้วก็ความสามารถน้องแล้วก็ประสบการณ์น้องด้วยคือค่ายเพลงอ่ะมันไม่ใช่โรงเรียนใช่ไหมคะไม่ใช่อยู่ว่าจะเราจะรับใครมาก็ได้แล้วก็ต้องหาผู้ที่มีประสบการณ์และ
เออ ค่ะ
อ่า
ต้อง entertain เก่ง
ใช่
บนเวทีเพราะว่าคนเป็นพันบนเวที
อ้าวแล้วสมมติว่าคนนี้คนนี้ร้องเพลงดีมากเลยแต่
อย่างเงี้ยค่ะ
entertain ไม่เก่งเรามีการฝึกไหม
ฝึกค่ะ
ต้องฝึกก่อนเนาะ
ฝึกก่อนถ้าถ้าอย่างเงี้ยแอนก็จะต้องพิจารณาไว้เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ว่าอยู่ดีร้องเพลงอย่างเดียว entertain ไม่เก่งมันก็ไม่ได้เนาะสมัยโดยเฉพาะภาคอีสานด้วยจะต้องแบบว่า
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
entertain ตะเกณฑ์คนดูเพราะเขาจะเป็นการติดแล้วบอกภาคอีสานที่บอกว่าแฟนคลับเขาสึกเขาเรียกว่าอะไรติดตามอย่างเงี้ยเขา crazy เหมือนกรุงเทพไหม
มากกว่า
มากกว่าด้วยเขาติดตามยังไงบ้างที่แบบว่าดูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุกคามน่ากลัวจังเลย
ใช่มากกว่า โอ้โหก็ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะแล้วกับผู้จัดการอย่างเงี้ยค่ะบางทีไปงานไหนบันไหนก็จะขอแบบตามไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จริงป่ะอ๋อ อ๋อเออน่าสนใจเนาะเราไปออกดูโอกันบ้างไหม
ใช่ค่ะ ต้อง ไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปไหมเอาไหมภาคอีสาน
งั้นเราเราเราขอสมัครเป็นนักร้องดูโอในค่ายคุณแอนได้ไหม
เออเอาแบบว่าซับเซาะกราวไปก่อน
เดี๋ยว
เออเอาเอาเอาแบบ
คร่าวๆ ถ้าบอกว่าดังก็เดี๋ยวว่ากัน
ไปเล่นเอ็ม วี ไหมไปเล่นเอ็มวีไปเล่นเอ็ม
ไปเล่น เอ็ม วี ไปเล่น เอ็มวี
วี ได้ไปเล่น เอ็ม วีได้
อ่าอ่าต้องมาละผมอยากซับน้ำตาพี่แอนให้ให้ให้แบบให้แบบออกเทปอ่ะโอ้ดีใจอะซับน้ำตา
อ่า
ดูใจจะน้ำตาไหล
น้ำตาไหลเ
น้ำตาไหลเลย
เวอร์
ลย
เดี๋ยวเธอ
อ่าจะบอกว่ายังไม่จบแค่นั้นเขาบอกว่าคัดคนเข้ามาแล้วสูตรฝึกเรียบร้อยแล้วเรามีวิธีการแบบว่าบ่มยังไงให้แบบรู้สึกว่าเอ้ยได้แล้วเราไปออกสนามจริง
อ่า บ่มยังไงให้ได้สนามจริงบางทีเราก็จะมีเวทีเล็กๆเนี่ยค่ะ
อ่ายับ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 ไปก่อนอืม
ให้พา ใช่ค่ะพาน้องเอาไปฝากฝากฝังฝังไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอนก็จะดูหลายๆอย่างว่าน้องเนี่ยมีความพร้อมมากแค่ไหนทำตามคำสั่งบอสมากแค่ไหน
อ่าอ่า
อ่
อย่างเงี้ย
อืม
า
ค่ะเช่นคุณเล่นโซเชียล ยังไงสม่ำเสมอไหมและมีการปฏิสัมพันธ์กับเอฟ
อ่า อืม
ซีสม่ำเสมอไหมใช่ค่ะและทีนี้
เอฟ ซี ยังไงบ้าง เออเชื่อม relationship
คุณต้องโพสต์ภาพนิ่งโพสต์คลิปอัดคลิปตัวเองลงโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
พอเราก็จะดูดูไปแล้วก็จากนั้นถ้าเกิดโอเคปุ๊บมีการขึ้นเวทีเก่งแล้วปุ๊บเนี่ยแอนก็จะเคาะงบดูงบประมาณทำเพลงให้น้องหนึ่งเพลงแล้วจากนั้นแอนก็จะส่งให้ทางครูเพลงได้แต่งแต่งเพลงให้กับน้องเขาให้มันตรงตาม character แล้วก็ตรงตลาดในช่วงแต่ละไตรมาสนั้น
อืม
โอ้โห เรียกได้ว่าสุดจริงอันนี้เขาทำงานเป็นขั้นเป็นตอนก็เหมือนเกาหลีที่เมืองไทยนะแต่เป็นโซนภาคอีสาน
ๆมัน ละเอียด แมนค่ะ
มันก็ต้องบอกว่าถ้าบอกว่าเด็กไม่พร้อมจริงเราก็คงไม่ควรเสี่ยงเพราะเราเป็นนักลงทุนเนาะ investor เข้าใจ
ใช่ค่ะเราเป็นลงทุนคือค่ายเพลงแอนนี่บอกก่อนเลยนะว่าน้องมาเนี่ยไม่ได้เสียเงินสักบาท
อืม อืมเข้าใจ
จ่ายให้หมดเลยแม้กระทั่ง ที่พักค่าแต่งตัว
อืม
เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเวลาได้เนี่ยแอนก็จะให้ตามเปอร์เซ็นต์ที่ตกลงกันในสัญญาแต่ละคน
อืม
อ่า
จะได้ไม่เท่ากันนะคะเปอร์เซ็นต์ค่าตัวเนี่ย
อ้าวแล้วสมมติว่าก่อนที่จะออกออกไปมีรายได้ช่วงนั้นเขาจะหากินเลี้ยงตัวเองยังไงเขารับงานนอกได้ไหมจนกว่ายังไง
ถ้าช่วงนั้นถ้าน้องมีงานอยู่แอนก็จะอนุญาตให้น้องรับได้
อืม อ่า
แต่ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ที่มันติดแล้วเนี่ย มีงานทางค่ายเข้ามาแล้วเนี่ยแอนก็จะเบรกทางนั้นจะต้องดิวกับทางค่าย
อืม
ทางค่ายเนอะก็ต้องเอางานหลักอืม
โดยตรง ห้ามแตกแถวไม่งั้นแม่ตี
อ่าเข้าใจได้มันก็ต้อง
อืม
นะ
เป็นระเบียบวินัยเนาะสำหรับคนนี้
ก็ดันมาขนาดนี้แตกไม่
ใช
เออ
ได้แล้วแหละเธอ
่
เราไปดูภาพกันว่าวิธีการทำงานเขาเป็นยังไงบ้างโอ้โหเขาปั้นมาหลายคนมากๆเลยนะครับไปดูภาพกันเลย
เออ เออ เริ่มจากปั้นตัวเองก่อนเลยค่ะสวยเวลา
นี่
อันนี้บอส
อ่
เดินพรม
แอนค่
า
เออ
ะ
ฉันบอกแล้วเธอคือดารา
แซ่บเนาะ
เออ
ค่ะ
เออ
นะสวยแซ่บ
อ่าออกงงออกงานเนาะ
แล้วก็ไปใช่ค่ะทุกรันเวย์เหมือนกันค่ะ
อืม
ทุก
อ่า
ใช่
ทุกวันคือรันเวย์
ไปแล้ว อ่าอันนี้อันนี้เป็นอะไรคะ
<laughs> อันนี้ค่ะ YouTube ช่องของเราค่ะ ค่ายเพลงนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ผู้ติดตาม
ค่ะ
สามจุดเก้าสี่สาม อันนี้ค่ะ ดาราธัญพร
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว คือยอดวิวอะเท่านี้ เพราะว่าคนน่ะเอาไปลงช่องอื่นเยอะ เราก็มีการดำเนินคดีนะคะ
อือหือ
อืม
อันนี้ก็เอกพลมนตการค่ะ อันนี้ภาคอีสานเขาจะรู้จักกันดีเลย อันนี้น้องมัสซีสุนิสาไถนาให้น้องไหน
อ่าใช่
อันนี้แอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะเนี่ยคนนี้ อยู่กับ
คืองานแน่นเลย
งานแน่นมาก
งานแน่นมากสิบสองล้าน
สองล้านอ่ะ
ใช่ค่ะ
วิว
โอ้โห
อันนี้ออยแสงสินค่ะฆ่าให้ตายอ้ายก็ฮักค่ะ
พระเจ้าเราต้องไปแหละค่ะยูโน่
อันนี้ อันนี้ฮาแนว ใช่ค่ะ โอนต้น
ฮาแนวโอน
เออ
ใช่ค่ะ
โต
น้องก็เก่ง อันนี้ชมพู่ค่ะ น้องชมพู่อันนี้อันก็เหมาเครื่องบินนะ คาเฟ่เครื่องบินเนี่ยเหมาทั้งลำเลย
อืม อืม
อ่า ใช่ค่ะ คนนี้ช่วยที่ถ่าย เอ็ม วี อันนี้ค่ายเพลงที่สองค่ะ คือ character ของแบรนด์เราจะชัดเจนนะคะปาราเรคคอร์ดปาราเรคคอร์ด
อ๋อ
อ่า
ค่ะ ก็คือจะเป็นอีสานอินดี้ อันนี้ค่ะ เปิดปุ๊บ ดังเลย ให้ซาวเล่าจังไดดังใน TikTok
อืม
พระเจ้าให้สาวเล่าจังไหน
มาก อันนี้แค่ YouTube นะคะ ใน TikTok นี่
อ่าฮะ
run เป็น ห้า ล้านค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ อันนี้จำได้ไหมคะ ดอกเหมย
ดอกเหมยอ่า
ที่ด่ากับคอมเมนต์
ที่ด่าคอมเมนต์อ่า
นะเมียนายพลทหารไง
อ่าจำได้
อ๋อ
เออ
จำได้
<laughs> ใช่ค่ะ มันมีอีกหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องใบปอราชินีรถแห่ที่มา collab กับเราด้วยเช่นกันค่ะ
เออ รถแห่ก็มา
อันนี้ อันนี้บอสแอน ทำคอนเสิร์ต
อ่า โอ้โหเรียกได้ว่างานแน่น
อ๋อ
อ่า
งานชุเลยเนาะ
คอนเสิร์ตสตรีมมิ่ง
เออ
คอนเสิร์ตซิมมิ่ง
ที่ร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ดด้วยเจ็ดย่านน้ำเออ
ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะ พาน้องๆไปสวัสดีสื่อ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวีข่าวสดอะไรเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ก็ให้การต้อนรับดี
แหม เขาก็เรียกว่าครบเลยทั้งด้าน พีอาร์
เออ
ทั้งเรื่อง Investor ทั้งด้านการลงทุนแล้วก็ปักปุปั้นศิลปิน
ก็เรียกว่าเธอคือเจ้าแม่อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเจ้าแม่วงการบันเทิงวงการนักร้องวงการข่าวนะคะก็คือเป็นขวัญใจข่าวเพราะว่านางไปนางก็ยิ้มต้อนรับนักข่าวตลอดเวลา
ค่ะ
หน้านางก็ยิ้มด้วยหน้านางก็สวย
ยิ้มค่ะ
เออ
อยู่ ตัวจริงก็สะดุ้งอยู่นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ หลายคนบอกเป็นนักร้องหรือเปล่า บอกเปล่าค่ะ
เป็นแค่ผู้บริหาร ซี อี โอ สาวเฉยๆสวยๆนะ
ใช่ ใช่
เวลาเวลาไปไหนมาไหนก็จะนึกว่าเป็นหนึ่งในนักร้องเป็นหนึ่งใน
เออ
ใช่
ดาราอยู่เงี้ย
เข้าใจผิดตลอดเลยบอกว่าเป็นเอ่อต้อมหรือเปล่า บอกไม่ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะมามาถามถามหนึ่งคำถามสุดท้ายละชีวิตช่วงไหนที่รู้สึกว่ากัดมันมากที่สุดในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องการปลุกปั้นนักแสดงหรือยังไงเอ่ย
อ่า
ช่วงนี้ค่ะช่วงที่ทำน้องปั้นน้องมัตซีสุนิสาค่ะ
ยังไง
เออ
ก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะอย่างว่าแหละทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนทำการตลาด
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเราก็โหติดต่อทั้งบัวไลรู้จักไหมคะทางประเทศเราให้เขารีวิว
อ่าฮะ ครับ
เออเออ
เพลงให้แล้วก็ติดต่อทางสำนักข่าวช่องนั้นช่องนี้ไม่ว่ากับพี่บุ๋ม
อือฮึ
ค่ะ
ปนัดดาเราก็ได้ไปออกนะช่องพี
อ่า
พี ที วี สามสิบหก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
โหดีลงานกันหนักมากค่ะพาไปขึ้นรถแห่ ทุกที่
อืม
คือบอสเนี่ยแหละค่ะนอนอยู่ใน รถตู้
รถตู้อ๋อคนนี้นี่เองปลูกปั้นนี่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ต้องลง
ไปเฝ้าทุกที่
ไป
ลง
เรียก
เฝ้าทุก
พื้นที่
ว่าใครไปไหนฉันก็ไปดูแลให้อ่
ที่
โอ้โห
มันต้องไปอะค่ะ
า ใช่ไหมเราเป็น
มันต้องไป
เพราะ
แม่ของลูก
ใช่
จริงๆอยากมาออกทุกเทปนะแต่ว่านางไม่ค่อยว่าง
เออ เออ
นานๆมาทีจะเจอกันทีละไตรมาสเออ
ไม่ค่อยว่าง อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นรายการแรกค่ะเพราะว่าหลบกล้องมาตลอดสิบปี
ใช่ปกติเขาอยู่เบื้องหลัง
เออ
คุณกาคากิโนะ
อ๋อ
เออ
เชิญมาก็เลยแบบว่าอ่ะมาก็ได้
ทากิโนะ โอ้ทากิโนะนี่มีบุญนะ
เออปกติเขาเคยส่งอ่านักร้องของเขามารายการเราอยู่นะ
อ่า อ่า
อ่าแต่วันนี้เราก็บอกว่าขอเชิญตัวแม่เลยได้ไหมคะ
ขอเชิญ
เอออ่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวนี้เลยค่ายเพลงของคุณแอนนะครับแล้วก็จะบอกว่ามีอ่าล่าสุดก็เป็นปาราเรคคอร์ดถูกไหมปา
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ราเรคคอร์ดเนอะฝากไว้ด้วยใครไปติดตามในช่อง channel YouTube ได้เลย
ใช่
มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกนะจ๊ะ
อ่ามีผลงานของเด็กเด็กในค่ายเยอะมากเออ
วันนี้ เยอะมากเอาเดี๋ยวในค่ายของหรือว่าใครที่อยากสมัครอย่างที่บอกว่าฟังไปแล้วเรียบร้อยแล้วว่าวัตถุประสงค์ในการคัดเลือกอย่างไรบ้างต้องมีความสามารถต้อง entertain เป็นหรือว่าเข้ามาดูหน่วยก้านก่อนถ้าคุณแอนบอกว่าผ่านปุ๊บเราจับเซ็นสัญญาแล้วก็ในเรื่องของการออกเทปได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ไปดู
ใช่
ค่
ปล่อยซิงเกิล
ค่ะได้
ะ
กัน
เลยค่ะ
แล้วไปดูหน้างานอีกทีว่ามี potential แค่ไหนนั่นเองอ่ะ
ค่ะ
อ่า
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณแอนภัทรวดีภัทรวดีวัฒนกุลขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
โอ้สุดยอด
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
มากเลยในช่วงนี้ได้
ะ
ค่ะ
รับความรู้มากๆมายในช่วงของ Star on Stage สำหรับคนที่อยากจะมาออกรายการในช่วงนี้ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ในรายการกัดมันบันเทิงพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ